ฟ้ากับเหวนะครับ จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆนะครับ ว่าของแท้กับของเทียมต่างกันยังไง ส่วนต่างห่างกันเป็นร้อยก็ ให้ซื้อของแท้ไว้นะครับ ของแท้ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องคิดที่จะใช้ของเทียมมาเลยครับ ดูนะครับ เห็นไหม รูโบเลย ต่อให้รูนี้ไม่ฉีกก็ ด้านข้างไปได้หมดเลยนะครับ ดูคุณภาพกระดาษเขา ขยับเลย <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ย กองกระดาษของเทียม <coughs> เหมือนเอาตัวเนี้ย เข้าไปยัดเข้าไปใน ร่องนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็มาขายให้เราใช้กับเครื่องยนต์เรานะครับ ดูของแท้ หมดสิทธิ์เลยนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ ดู ตะแกรงหนาแน่นคุณภาพต่างกันมาก ห่างกันหนึ่งร้อยบาทให้ใช้ของแท้นะครับ หรือห่างกันสองร้อยก็ต้องใช้ของแท้อย่างเดียวนะครับ อย่าไปใช้เลยนะครับ ของเทียม คันนี้ก็เพราะใช้ของเทียมเนี่ยฮะเลยต้องทำเครื่องใหม่เนี่ย สุดท้าย เห็นภาพชัดเจนไหมครับ ก็มาฝากกันกันนะครับ เนี่ยที่มาของคำว่าฟ้ากับเหวนะครับ